กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผมม่อนดีวีนะครับวันนี้ก็เรามาเจอ GM นะโอ้โหเห็นไหมฮะเนี่ย GM อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมายิง GM กันดูนะฮะนี่ผมเล่นปืน MP9 นะฮะดูโอ้ยิงได้เปล่าวะเนี่ยอุ้ยระเบิด กับโดนเดี๋ยวโอ้โหได้ระเบิดตัวหนึ่งสวยงามนี่มาแล้วฮะอุ้ยโอ้โหตายฮะสู้ AUG ไม่ไหวฮะเนี่ยฮะ GM อยู่ฝั่งตรงข้ามเราจะเจอ GM หรือเปล่านะฮะวันนี้เราก็มาลุยกันเลยเนี่ย ไป ไหนวะ GM อยู่ไหนอุ้ยบนนี่ <laughs> MP9 ทองอุ้ยได้หัวหนึ่ง headshot นี่เป็นไงเอาระเบิดไปแดก ตายป่ะวะนะ ปืนนี่เลื่อมมากเลยนะฮะอย่างสวยเจ้า MP9 ทองอ่ะนี่ยืนยิงตรงนี้นะฮะ โอ้โหได้หนึ่งตัวเป็นไง เดี๋ยวมันอยู่ไหน นู่นไงเจอแล้วโอ้โหเอ้าไม่โดนอีก นี่ไงมาแล้วโอ้ไม่รู้จะเลือกยิงตัวไหนฮะเยอะเกินเห็นไหมฮะ GM ชื่ออะไรวะ GM ฮะหมีป่ะ GM ฆ่าได้6ตัวเองว่ะ มา เรานำว่ะฝั่งเรา33ต่อ23นี่ไงข้างล่าง2ตัวแล้วว่ะโอ้โหได้สักตัวปะเนี่ยขอตัวนึงโอ้ไม่ได้สักตัวเลย เดี๋ยวตรงนี้อาจจะมีก็ได้เอาไปไหนหมดวะ เฮ้ยมาแล้วเอาระเบิดชิ่งไปกิน <laughs> ชิ่งมาอ้าวยังได้อีกโอ้โหวิ่งมาโดนระเบิดชิ่งเราซะงั้น เดี๋ยวอุ้ยเอ้า <laughs> ยิงมัวได้1เอ้า2เอ้า3ดิขอ3โอ้ love shot ฮะ kill ได้ตั้ง3ตัวเนี่ย ให้ kill ได้4ดิ <laughs> สุดยอดเลยไปละ ไหนวะอยากยิง GM มา GM อยู่ไหนวะนี่ไง ลงมาดิลงมาทำไมโอ้โห ยัดระเบิดชิ่งเข้าไป จะได้เปล่าวะ ไม่ได้เดี๋ยวเฮ้ยนี่ G ป่าวะนี่ไง GM อยู่นี่ GM อยู่นี่เจอน่ะนี่ไง GM โอ้โหโดนระเบิด GM ฮะดู ตายเลยฮะนี่ไงฮะ GM เมื่อสักครู่นะ เห็นไหมฮะ GM คิวไป8ตาย7นู่นนะ <laughs> โอ้เดี๋ยวเอ้ยนี่ไง sniper เหรอออกมาดิออกมาดิเอ้ยไม่โดนหรอวะ เราโดน snipe ยิงทีเดียวเหลือ17เลยฮะ เดี๋ยวได้ปะเนี่ย ออกมาดิเอ้ยมันไม่ออกเว้ยเราต้องเอาระเบิดยัดเข้าไปโอ้มันตายระเบิดแล้วเราจะยัดเข้าไปทำไมเนี่ย ไหนเอ้ยเจอแล้วนี่เอ้ย ออกมาดิโอ้โหไอ้ชาย ตาย <laughs> แบบนี้ก็ตายสิฮะร่างนี่เปราะบางเหลือเกิน มา โอ้ย GM ที่1หรือเปล่าฝั่งนู้นไอ้ GM คิวไป10แบบเมื่อสักครู่อะ อ้าว headshot 2หัวโอ้ไม่ได้ได้หัวเดียว เสียดายฮะ เฮ้ยฝั่งเรามาว่ะข้างๆฐานเราอะ เดี๋ยวมันยังอยู่ปะวะเฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนด้วยปะ นี่ไงยังนั่งอยู่นี่อยู่เลยนี่ไง headshot ไปดิ <laughs> อย่ามาเนียนอย่ามาเนียนอุ้ยหลบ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  แต่ว่าสอง ยิงรอไว้ก่อนเผื่อมันโผล่มา ไม่โผล่เว้ย เดี๋ยว ต้องยัดระเบิดไปข้างบนดูเหมือนข้างบนมันจะอยู่เยอะป่ะเฮ้ยนั่งไงโอ้โหยัดระเบิดไปไม่โดนอีกเฮ้ยนี่ไง GM อ่ะยิง โอ้ยิง GM ได้เลยเว้ยนี่ฮะได้1ตัวฮะเรายิง GM สำเร็จแล้วระเบิด กว่า G จะออกมาให้ยิงนะฮะหาตัวยากเหลือเกิน นี่นะฮะเล่นกับ GM นะฮะ เราไปยิงเขานะฮะไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกันนี่ GM ฆ่า10ตาย10 <laughs> เดี๋ยวอุ้ยนี่ไงเพื่อนช่วยด้วยโอ้ ตายแป๊บ สกอร์78-55โอ้ดูเหมือนฝั่งเราจะวินหรือเปล่าวะ เอาดิไป ดันเราดันอยู่ตรงนี้นี่ไงอยู่ข้างบนทำไมอ่ะนี่ไงออกมาดิโอ้โหได้2ตัวเลยฮะ อย่าดูถูก MP9 เป็นไงฮะได้3คิวเลย อุ้ยเอ้ย MP9 อุ้ย ไม่สู้ AUG ไม่ไหวฮะ MP9 ทองนี่กระสุนแม่งโคตรเยอะเลยนะฮะ แถมลั่นไวต่างหาก ไปเดี๋ยวมาบนก่อนเผื่อสไนมันชอบอยู่ ไปแล้วนี่ไงล่างตัวหนึ่งเพื่อนเอาดิเอาดิโอ้โหสวยงามยัดระเบิดเข้าไป ใครออกมานี่ตายนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยมันลงมายิงเดี๋ยวลงมาทำไมใครลงโอ้โห โดน MP9 ด้วยการสอยหัวเลยฮะดับตอนนี้สกอร์92แล้วฝั่งตรงข้าม64อยู่เลยอะ จะจบเกมแล้วฮะเอ้าโดน GM ยิงได้ไงวะอยู่ดีตายเฉยเลย โอ้น่าจะ แหลกนิดนึงนะฮะ โอ้โหนี่ประมาณนี้ แต่ว่า GM ยิงเจอไม่เจอ GM เลยเฮ้ยนี่ไง GM อยู่นี่เอ้ายิง G ได้แล้ว เอ้าโดน GM เอาปืนระเบิดสวนตายเลยเห็นไหมมันแหลกนะฮะ นี่ ยิง GM นี่สนุกจริงๆนะฮะหากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะฮะนี่นะฮะ GM นะฮะเพิ่มเพื่อนไว้ก่อนนี่ฮะGM ตัวจริงเสียงจริงนะฮะยศ GM นะฮะนี่ อย่าลืมกดแชร์เพื่อนดูด้วยนะฮะกดไลค์วิดีโอด้วยกดติดตามไว้